เราจะมาดู อีกหนึ่งสายพันธุ์นะ ของ สวนบุญยนุช พันธุ์นี้ชื่อว่าพันธุ์เบนนีฮารุกะ ก็ไม่เป็นสองรองจาก อ่าอันนอยอิโมนะครับ พันธุ์นี้คือบันพันธุ์ของ เบนนิฮารุกะ เบนนิฮารุกะ ครับ ทางสวนบุญญานุชนี่ ไม่ได้ปลูกไว้เพื่อ จำหน่ายหัวนะครับปลูกไว้เพื่อจำหน่ายยอดพันธุ์ ปลูกไว้เพื่อจำหน่ายยอดพันธุ์ ซึ่งทางสวนเรามีทั้งหมดสองสายพันธุ์ มีพันธุ์อันนอยอีโม แล้วก็เบนนีฮารุกะ ซึ่งสองสองสองตัวนี้แข่งนะแข่งความหวานความอร่อย ซึ่งในท้องตลาดมีความต้องการสูงมาก ไม่ว่าจะอบ นึ่ง เผา รสชาติอร่อย ไม่เป็นรองของคนญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ คนไทยก็ปลูกได้ครับ รับประกันความหวานฮะไม่แพ้เวียดนาม ไม่แพ้เกษตรกรเวียดนามที่เขาปลูกกันนะครับ สวนบุญยนุช ขอนำเสนอพันธุ์ เบนนีฮารุกะ ทางสวนเราไม่ได้ จำหน่ายหัวมันครับจำหน่ายยอดมันครับ ยอดมัน อ่ายอดมันไม่แพงครับไม่แพง สนใจสั่งจองได้นะครับ อ่าทางสวนเราจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ ทางสวนบุญยนุชนะครับนี่ครับมีสองสายพันธุ์นำเสนอ มีอันนอยโม กับพันธุ์ เบนนีฮารุกะ ครับผม นี่ครับ ทางสวนเรา ปลูกไว้เพื่อจำหน่ายยอดมันครับ จำหน่ายยอดพันธุ์นะครับจำหน่ายยอดพันธุ์ ไม่ได้ไว้จำหน่ายหัวนะครับ ปลูกไว้เพื่อจำหน่ายยอดพันธุ์ครับ ครับนี่ครับ สนใจสั่งจองได้นะครับ เนี่ย พันธุ์เบนนีฮารุกะ สวนบุญญนุชครับ
แล้วแกมแกมนะคะ
พิกัดอำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี นี่ครับ นี่ครับ พันธุ์เบนนิฮารุกะ ซึ่งมีความหวานหนึบ อร่อย ไม่แพ้เกษตรกร เวียดนามนะครับที่ปลูก รับประกันความอร่อยนะครับ สองสายพันธุ์นี้ถ้าใครจะปลูกไว้เพื่อ การค้าก็ดีนะครับ จำหน่ายยอดมันก็ได้นะครับผม ตลาดมีความต้องการสูงนะครับ เบนนี่ฮารุกะครับผม ทางสวนบุญนุช นำเสนอให้เลยครับผมจำหน่ายยอดมันครับ นี่ฮะเบนนี่ฮารุกะ เบนนี่ฮารุกะครับ ทางสวนเรามีสองสายพันธุ์ครับผม อาจจะย้อนแสงนิดนึงอันนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เบนนิฮารุกะ นี่ครับ ทางสวนบุญนุช ปลูกไว้เพื่อจำหน่ายยอดมัน เพื่อจำหน่ายยอดพันธุ์ ปลูกไว้เพื่อ จำหน่ายยอดยอดพันธุ์ สนใจสั่งจองได้นะครับ เดี๋ยวทางสวนจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ พันธุ์เบนนิฮารุกะ ทางสวนเรามีสองสายพันธุ์ครับ อีกพันธุ์หนึ่งคืออันนอยอีโมะฮะ อันนอยอีโมะนี่มาแรงครับผม มาแรงมากช่วงนี้อันนอยอีโมะมาแรงมาก ทางสวนเรามีสองสายพันธุ์ สองสายพันธุ์นะครับ มีบันนี่ฮารุกะ กับอันนอยอีโมะ อ่านี่ครับ สองสายพันธุ์ครับ นี่ครับ ระบบให้น้ำอ่าดูครับ น้ำครับ ระบบให้น้ำ ครับ น้ำอย่าขาดนะครับ ปลูกมันหวานญี่ปุ่นหรือมันเทศญี่ปุ่นน้ำอย่าขาดฮะ ขาดน้ำตาย ไม่เหลือฮะยอดมันตาย ครับ พันธุ์เบนนีฮารุกะ นี่ครับเบนนีฮารุกะ ทางสวนเรามีสองสายพันธุ์ครับ มีสองสายพันธุ์ พันธุ์อันนอยโมะ กับเบนนีฮารุกะครับผม นี่ครับ ถ้าสนใจติดต่อยอดมันก็ เดี๋ยวทางสวนเราก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ ทางสวนบุญยนุชขอขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ